ไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลมีการติดเชื้อ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในแต่ละปี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ ห้าแสน รายทั่วโลก การเกิดโรคระบาดอย่างซ้ำๆตามฤดูกาลส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องของไวรัส ซึ่งช่วยให้ไวรัสสามารถหลุดรอดจากภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการติดเชื้อ หรือการฉีดวัคซีนครั้งก่อนได้ การวิวัฒนาการเหล่านี้เองส่งผลให้ไวรัสมีการถ่ายทอดไปสู่คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อผู้ติดเชื้อไอจามหรือพูดคุยก็สามารถแพร่กระจายไปยังประชากรได้ หากมีการสัมผัสพื้นผิวที่ปนเปื้อนไวรัสก่อนหน้านี้แล้ว ก็ยังสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้มากยิ่งขึ้น ไวรัสไข้หวัดใหญ่จะอยู่ในตระกูลของ Orthomyxoviridae ซึ่งเป็นลักษณะ Negative Sense Single Stranded Segment อาร์ เอ็น เอ Genome ไวรัสไข้หวัดใหญ่มีสามสายพันธุ์ได้แก่ A B และ C ไวรัสสายพันธุ์ A เป็นชนิดที่ทำให้เกิดโรคระบาดอย่างกว้างขวางทั่วโลก ไวรัสสายพันธุ์ B ทำให้เกิดโรคระบาดในพื้นที่ระดับภูมิภาค ส่วนไวรัสสายพันธุ์ C มักเป็นการติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการหรือมีอาการอย่างอ่อน ส่วนใหญ่ไม่ทำให้เกิดโรคระบาด
การแพร่ระบาดของสายพันธุ์ เอ ในมนุษย์สามารถเกิดขึ้นเมื่อมีการเข้าชุดยีนใหม่ของไวรัสจากสัตว์สู่มนุษย์ โดยสัตว์ เช่น หมูและนก ซึ่งอาจเป็นแหล่งสร้างสายพันธุ์ เอ เมื่อเกิดการแพร่กระจายไปยังพื้นที่ที่ไม่มีความคล้ายคลึงกับสายพันธุ์ไวรัสที่เคยแพร่ระบาดมาก่อน ก็จะเกิดการระบาดซ้ำ เช่น การระบาดใหญ่ของไข้หวัดสเปนปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด และไข้หวัดหมูปี สองพันเก้า ไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ถูกจำแนกเพิ่มเติมเป็นชนิดย่อยตามการรวมตัวกันของไกลโคโปรตีนบนพื้นผิวเฮแมกกลูตินินหรือ เอช เอ และนิวรามินิเดสหรือ เอ็น เอ ไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ บี แบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์หลักคือ บี วิกตอเรีย และ บี ยามากาตะ ซึ่งแยกออกจากกันในช่วงทศวรรษปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ สายพันธุ์ บี มักเกิดการระบาดในระดับชุมชน เริ่มต้นจากผู้ติดเชื้อในพื้นที่หนึ่ง แล้วแพร่กระจายในกลุ่มคนที่มีคนติดเชื้อเดียวกันอย่างรวดเร็ว การระบาดนี้มักเกิดขึ้นในสถานที่ปิด อย่างห้องเรียน สำนักงาน และในครอบครัว ทั้งนี้สายพันธุ์ บี มักไม่สร้างความเสี่ยงสูงในการแพร่ระบาดที่กว้างขวางและรุนแรงเหมือนสายพันธุ์ เอ ของไวรัสไข้หวัดใหญ่ เนื่องจากไวรัสไข้หวัดใหญ่มีจีโนมเป็น อาร์ เอ็น เอ แยกเป็น เจ็ดถึงแปด ชิ้น ทำให้จีโนมมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมได้ค่อนข้างบ่อย เกิด Genetic Variation การเปลี่ยนแปลงจีโนมทำให้แอนติเจนซึ่งเป็นผลผลิตของยีนเปลี่ยนแปลงไปด้วย คือ Antigenic Variation ซึ่งมีสองแบบ หนึ่ง Antigenic Drift เป็นการเปลี่ยนแปลงแอนติเจนเพียงเล็กน้อย เนื่องจากเกิด อาร์ เอ็น เอ Point Mutation ทำให้อะมิโนแอซิดเพียงหนึ่งหรือมากกว่านั้นเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปของการกลายในนิวคลีโอไทด์และการแทนที่กรดอะมิโนในไกลโคโปรตีนบนพื้นผิว เอช เอ และ เอ็น เอ สามารถรบกวนการรับรู้ของแอนติบอดี ทำให้ไวรัสสามารถหลบหนีการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันได้ ส่งผลให้เกิดสายพันธุ์แอนติเจนใหม่ Antigenic Drift ทำให้เกิดการระบาดในวงไม่กว้างนัก สอง Antigenic Shift เกิดจากกระบวนการ Gene Reassortment คือการที่ไวรัสไข้หวัดใหญ่ชนิด เอ สองสายพันธุ์เกิดการติดเชื้อในเซลล์หนึ่งเซลล์ มีการนำจีโนมจากไวรัสสายพันธุ์หนึ่งไปใส่อนุภาคของไวรัสอีกสายพันธุ์หนึ่งในเซลล์เดียวกัน ทำให้เกิดอนุภาคของไวรัสชนิดใหม่ ซึ่งแอนติเจนเปลี่ยนไปจนทำให้ เอช เอ หรือ เอ็น เอ เปลี่ยนไปจนเกิดชนิดย่อยใหม่
Selective Pressure ไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลเผชิญกับแรงกดดันในการคัดเลือกที่มีอิทธิพลต่อวิวัฒนาการและความคงอยู่ของไวรัส แรงกดดันในการคัดเลือกมักเกิดจากภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อหรือการฉีดวัคซีนครั้งก่อน ปัจจัยเหล่านี้เป็นแรงผลักดันสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในองค์ประกอบทางพันธุกรรมและคุณสมบัติของแอนติเจนของไวรัส
Innate Immune Selection การคัดเลือกโดยภูมิคุ้มกันแต่กำเนิด ในบุคคลที่ไม่เคยสัมผัสกับแอนติเจนของไวรัสไข้หวัดใหญ่มาก่อน การติดเชื้อส่วนใหญ่จะถูกควบคุมโดยการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติ เมื่อสัมผัสกับไวรัสครั้งแรก mucosal barrier จะสร้างของมันอุดมไปด้วยกรดเซียลิก ที่ทำหน้าที่เป็นตัวเลือกในการจับกับ เอช เอ ของไวรัส ซึ่งจะช่วยลดปริมาณการติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากที่ไวรัสมีเซลล์ที่ติดเชื้อ Toll-like receptor signaling และ interferon mediated จะถูกกระตุ้น ส่งผลให้เกิดการต้านไวรัสอย่างรวดเร็ว ซึ่งจำกัดเซลล์ใกล้เคียงที่จะระวังตัวของไวรัส ประสิทธิภาพของการคัดเลือกขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อที่ติด ภูมิคุ้มกันของไวรัสที่ทำให้เกิดการอักเสบ และปัจจัยทางพันธุกรรมของโฮสต์ที่ส่งผลต่อความแข็งแกร่งของปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด
Adaptive Immune Selection การคัดเลือกโดยภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ ธรรมชาติของการแพร่ระบาดของไวรัสไข้หวัดใหญ่ซ้ำๆ และการฉีดวัคซีนซ้ำๆ ส่งผลให้เกิดแรงกดดันในการคัดเลือกภูมิคุ้มกันจากแอนติบอดีและเซลล์หน่วยความทรงจำภูมิคุ้มกัน การคัดเลือกภูมิคุ้มกันขึ้นอยู่กับประวัติการสัมผัสไวรัสหรือวัคซีนแอนติเจนในแต่ละบุคคล ความคล้ายคลึงของแอนติเจนจากไวรัสที่ติดเชื้อกับแอนติเจนจากการสัมผัสครั้งก่อน และขอบเขตของการลดภูมิคุ้มกัน ซึ่งอาจส่งผลให้การคัดเลือกลดลง หลังจากการติดเชื้อเบื้องต้น การสัมผัสกับแอนติเจนที่แตกต่างกันก่อนหน้านี้ จะกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทาง mucosal immune ต่อไวรัส epitope ที่เคยพบก่อนหน้า การตอบสนองดังกล่าวส่วนใหญ่จะอาศัยแอนติบอดีอิมมูโนโกลบูลิน เอ ในระบบทางเดินหายใจส่วนบน ซึ่งสามารถข้ามสิ่งกีดขวางของเยื่อบุผิวจากเลือดไปยังเซลล์ทางเดินหายใจส่วนบน เพื่อจับและต่อต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ จึงป้องกันการติดเชื้อของเซลล์โฮสต์ Between Host and Epidemic Dynamic สายพันธุ์แอนติเจนใหม่มีแนวโน้มที่จะสูญเสียไปเมื่อมีการแพร่เชื้อไปยังโฮสต์ เว้นแต่จะสามารถแพร่พันธุ์ไปสู่ระดับที่สูงภายในบุคคลที่ติดเชื้อได้ การลดขนาดของประชากรไวรัสเกิดขึ้นระหว่างไวรัสออกจากโฮสต์ที่หนึ่งไปยังอีกโฮสต์หนึ่ง และการผ่านของอุปสรรคภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติมีแนวโน้มที่จะส่งผลให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ของความหลากหลายของไวรัสที่สร้างขึ้นใหม่ เช่นเดียวกันกับลักษณะตามฤดูกาลและช่วงเวลาสั้นๆของการแพร่ระบาด ช่วงเวลาของการแพร่ระบาดของไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลแตกต่างกันไปทั่วโลก ร่วมกับความหลากหลายของไวรัสจำนวนมากในการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง หมายความว่าแม้ว่าสายพันธุ์ที่เกิดใหม่จะมีความเหมาะสมมากกว่าสายพันธุ์หลัก ก็ยังมีก็ยังมีเวลาน้อยที่จะแข่งขันกับสายพันธุ์ที่มีอยู่จนเกิดการระบาดได้
รูปแบบการย้ายถิ่นทั่วโลกของไข้หวัดใหญ่เอ โดยประมาณจากข้อมูลลำดับระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกศรแสดงถึงการเคลื่อนที่ของไข้หวัดใหญ่จากภูมิภาคหนึ่งไปอีกภูมิภาคหนึ่ง โดยมีความกว้างของลูกศรเป็นสัดส่วนกับอัตราการย้ายถิ่นของเชื้อสายไข้หวัดใหญ่สายเดียว การแพร่กระจายของไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลผ่านทางเดินหายใจ เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสต่ำกว่า เมื่อเทียบกับอุณหภูมิที่สูงขึ้น หรือสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง ฤดูกาลของการแพร่ระบาดของไวรัสไข้หวัดใหญ่ในเขตอบอุ่นของซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ในหลายพื้นที่ของเขตร้อน การแพร่ระบาดของไวรัสไข้หวัดใหญ่เกิดขึ้นพร้อมกับฤดูฝนในท้องถิ่น ซึ่งเป็นช่วงที่มีอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสสูง ในเขตร้อน การแพร่กระจายของไวรัสไข้หวัดใหญ่เกิดขึ้นโดยการสัมผัสโดยตรง หรือละอองอากาศ อาจมีบทบาทสำคัญมากกว่าการแพร่กระจายของละอองทางเดินหายใจ กลุ่มของประชากรที่มีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแพร่เชื้อแบบสัมผัส อาจเอื้อให้เกิดวิวัฒนาการที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ในสภาพแวดล้อมที่เขตร้อนมากกว่า การแพร่กระจายของละอองทางเดินหายใจ ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิปานกลาง การระบาดของโรคยังเชื่อมโยงกับความผันผวนของความชื้นสัมผัสอีกด้วย โรคระบาดในฤดูหนาวในเขตอบอุ่น และการระบาดในฤดูฝนในเขตร้อน อาจเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ เช่น การเพิ่มเวลาที่อยู่ในบ้าน โฮสต์ที่ปะปนกันในพื้นที่อับ สามารถมีบทบาทสำคัญในการแพร่เชื้อไวรัส จากการระบาดในช่วงฤดูร้อนของไวรัสไข้หวัดใหญ่ ในบ้านพักคนชราและเรือนจำ จากผลกระทบของการปิดโรงเรียนต่อการจำกัดการแพร่เชื้อไวรัส ความผันผวนตามฤดูกาลในภูมิคุ้มกันของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาว ซึ่งมีการควบคุมการตอบสนองต่อการอักเสบ อาจมีบทบาทต่อฤดูกาลของการแพร่ระบาดของไวรัสไข้หวัดใหญ่ การสะสมของการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในยีนที่เข้ารหัสเฮแมกกลูไทนิน และนิวรามินิเดส ซึ่งเป็นโปรตีนบนพื้นผิวของไวรัสไข้หวัดใหญ่ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของแอนติเจนไวรัส ทำให้สามารถหลบเลี่ยงการรับรู้ของภูมิคุ้มกันของโฮสต์ ส่งผลให้เกิดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ อาจนำไปสู่การแพร่ระบาดซ้ำของไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล ความสัมพันธ์เชิงวิวัฒนาการระหว่างไวรัสไข้หวัดใหญ่กับระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ ขณะที่โฮสต์พัฒนาภูมิคุ้มกันต่อสายพันธุ์เฉพาะ ไวรัสจะวิวัฒนาการเพื่อหลีกเลี่ยงการรับรู้ของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมอย่างต่อเนื่องที่พบในไวรัส การเฝ้าระวังสายพันธุ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องทั่วโลก เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการระบุสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นใหม่และการปรับปรุงวัคซีน เพื่อการเตรียมความพร้อมสำหรับการระบาด